สวัสดีค่ะสวนอิงฟ้าอิงจันทร์ต้นไม้ออนไลน์กับฝ้ายรมชลีนะคะ วันนี้ฝ้ายพาท่านผู้ชมมาชม Philodendron Florida Ghost Mint ค่ะ ถ้าพูดถึงก้ามกุ้งโกสนะคะ ต้องนึกถึงคุณพ่อสุเชาเป็นคนแรกเลยนะ เพราะว่าพ่อปลูกได้สวยมาก และแต่ละเดือนนะคะ สร้างรายได้ให้คุณพ่อหลักแสนบาทจากก้ามกุ้งโกสตัวเดียวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเผยเคล็ดลับกันนะคะ ว่าคุณพ่อเขาทำยังไงเนี่ย ให้ก้ามกุ้งคุณพ่อสวยได้ขนาดนี้เลยนะ
มันก็เหลือง
สวยมากๆเลยอ่ะ พ่อหยิบมาแล้ว โว้
นี่นะเราจะตัด3ใบ
ว ค่ะพ่อ
แต่จริงๆใหญ่เนี่ยตัด2ใบก็ได้มันแก่แล้วต้น
ต้นแก่แล้วตัด2ใบ
2ใบก็พอนี่นะ ตัดไปเลย
ถ้าอ่อนจะตัดกี่ใบดูยังไงแก่อ่อนคะพ่อเดี๋ยวบอกก่อน
บางต้นไงมันขึ้นลายแล้ว ถ้าต้นอ่อนมันจะสีเขียว
ลาย
นี่ อย่างเงี้ยต้นมันอ่อน
อ๋ออย่างนี้คือต้นอ่อนถ้าต้นอ่อนก็ตัดกี่ใบพ่อ
3
3แต่ถ้าแก่แล้วแบบนี้
อย่างนี้ก็ตัด2ก็ได้
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง โฟกัส
นะนี่จะตัดระหว่างข้อ
นะคะ
แล้วนี่ตาก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับใบ
นี่เดี๋ยวนะ
ตาใหม่เขานี่
แป๊บนึงนะคะ
จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับใบ
ตาส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับใบค่ะ
เราจะตัดระหว่างข้อนี่ ตัดไปเลยไม่ต้องไปกลัวมันบางคนไม่กล้าตัด
เดี๋ยวนะคะถอยก่อน <laughs> ต้นมันใหญ่ ก็คือจะมี2เดือนหนึ่งขึ้นประมาณกี่ใบคะพ่อ
จริงๆไม้พวกนี้ก็จะเดือนละใบแหละแต่บางทีก็2เดือน3เดี๋ยวก่อนนะ2เดือน5ใบ
2 เดือน5ใบ ประมาณ2 เดือน5ใบ แล้วใบมันจะสีเหลืองได้นานแค่ไหนคะพ่อ
นาน3ใบอ่ะบางทีได้ถึง3ใบแล้วเขาจะเริ่มเปลี่ยนสี
3 ใบเปลี่ยนสี
บางทีก็2 ใบ
ก็เกือบ2 ถึง 3 เดือนขั้นต่ำ
เนี่ย อย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยใบที่2ใบที่3มาแล้วใบที่2ยังเหลืองอ๋อยอยู่เลย
ยังเหลืองอยู่เลย พ่อมีทริคการเลี้ยงยังไงให้มันแบบสวยได้ขนาดนี้คะพ่อ
มันก็เลี้ยงแบบปกติ
<laughs>
มันเป็นของมันเอง
เครื่องปลูกมีอะไรพิเศษไหมคะ
ไม่มีก็กาบมะพร้าวสับ
กาบมะพร้าวสับ
อย่างเดียว
นี่ติดตัง
มีใบกัมปูหน่อยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องชุดนี้จะไม่มีเพอร์ไลท์ด้วย
ชุดนี้ไม่มีเพอร์ไลท์
เป็นใบครับใบกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวล้วนๆเนี่ย
อ๋อแต่ชุดนี้ที่ตัดกับมะพร้าวสับ อ๋อนี่มีเพอร์ไลท์นิดนึงนะคะ
นี่ก็ชุดนี้ปลูกมาต้อง2 ปีแล้วมั้งว่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องปลูกแล้ว
เราจะดูยังไงว่าเราควรจะเปลี่ยนเครื่องปลูกคะพ่อ
แต่มะพร้าวมันเริ่มโทรมแต่มะพร้าวมันเริ่ม
โหแบบเขาแบบอลังการมากเลย อันนี้คือเหมือนกับพ่อเพิ่งตัดไปนะคะ ชุดนี้นะสวยมากๆเลยใบใหญ่มากนะติดด่าง ไปเดี๋ยวไปดูพ่อสุเชากันนะคะ ดูมุมนี้นะคะ พ่อเริ่มทำก้ามกุ้งโกดมานานเท่าไหร่คะ
ปีกว่า
ปีหนึ่งเหรอคะ เริ่มจากแม่พันธุ์กี่ต้นคะพ่อ
เกือบ2 ปีมั้ง แรกที่แรกซื้อเขาขายก่อน
ซื้อเขาขาย
แล้วมันปนเขียวมา แล้วมันมีปัญหาเราก็เลยตัดสินใจทำเอง เราก็จะ แต่ เราก็เลยตัดสินใจตั้งแม่เองทำเอง
ก็คือตอนแรกที่เราซื้อนะมันมีปนเขียวแต่ลูกค้าบอกว่าเขียวก็ไม่เอาประมาณนี้เราก็เลยเอามาทำแม่พันธุ์ต่อเลยใช่ไหมคะ
เราก็ทำซื้อแม่พันธุ์คือทยอยซื้ออ่ะ แต่ตอนนั้นมันไม่ได้มีกันเยอะไง ซื้อทีละ5 ต้น10 ต้น20 ต้นแล้วแต่ ใครมีซื้อหมด แล้วก็มาเริ่มตั้งแม่ทำ ก็ประมาณปีครึ่งแล้วมั้ง
ปีครึ่ง
เกือบ2 ปีได้แล้วมั้ง ปีกว่าแหละ รวมๆ2 ปีมั้ง
แม่พันธุ์เริ่มแรกนี่ประมาณกี่ต้นได้พ่อ พอจำความได้ไหมคะถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ก็ คือเราได้มาเราก็ตัดทำของเราเราไม่ได้ขายอ่ะคือทำอย่างเดียวไม่ได้ขาย มาเรื่อยๆอ่ะเราได้มาทีละ10 20 ต้นอะไรเงี้ย5 ต้น3 ต้นไม่รู้อ่ะ
ทยอยทำประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราก็ ขยายขยายขยายไปเรื่อยๆไง จนตอนนี้จะเป็น รวมๆพันละ
ตอนนี้แม่พันธุ์มีกี่พันแล้วพ่อ
เกือบ1,000 ต้นแล้ว
เป็นพันต้นเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะทำให้มันได้1,000 ต้นแล้วถึงจะเริ่ม ขายเป็นล็อตๆตอนนี้ก็ขายแต่ขายแบบมีคนเข้ามาซื้ออยู่เรื่อยๆแต่ถ้า
ตอน
ยังไม่ได้แบบว่าเปิดขายที่จะเป็นล็อตใหญ่ๆยังไม่ได้เปิด
แค่ขายเรื่อยๆก็หมดแล้วนะพ่อ
ก็วันนั้นก็ขายไป2-3 อาทิตย์ก็100 กว่าต้นมั้ง
อันนี้พ่อให้ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็เริ่มต้นประมาณ1,100 1,200 1,500 2,000แล้วแต่ไซส์
แล้วเวลาเราเลือกนี่เราควรจะเลือกแบบไหนดีคะพ่อ หมายถึงว่าการเลือกโกดมิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือควรจะเอาแบบยังไงติดด่างหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ถ้าแล้วแต่บางคนเขาก็เอาติดด่างติดด่างก็แพงหน่อย
แล้วมันนิ่งไหมคะพ่อ
ไม่นิ่ง คือตัวนี้เขาไม่ได้นิสัยเขาไม่ได้เป็นไม้ด่างคือก็ มันก็มีหลุดด่างบ้างแต่มันไม่เยอะในอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถือว่าด่างแต่ด่างเขาจะไม่เยอะ
อันนี้ด่าง ไม่เยอะเหมือนกับตัว Florida Beauty
เหมือนฟอริด้าบิวตี้ก็จะด่างเยอะ
แล้วตัวนี้เนี่ย
ฟอริด้าบิวตี้คือเขาเป็นไม้ด่างโดยเฉพาะโดยตรง
ค่ะ อ๋อมันด่างจากกัมพูชานี่มันมี อันนี้อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างนี้
อันนี้มีบ้างนิดหน่อยไม่เยอะ
มันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีทุกต้นหรือว่า
ไม่
แล้วแต่
อาจ จะเป็นได้ทุกต้นแต่มันไม่ได้ เป็นทีเดียวพร้อมๆทีอาจจะ มานานๆมาสักใบหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็หายไปทีบางทีก็มาติดกัน3ใบ4ใบก็มี
ไหนพ่อลองดูตัวที่เป็นใบมิ้นท์ให้หน่อยค่ะว่าวิธีดูใบมิ้นท์แบบบางทีลูกค้าอยากได้แบบเป็นใบมิ้นท์เนี่ยค่ะ มีสีลักษณะหรือการแตกต่างอันนี้มิ้นท์ใช่ไหมคะ สีแบบนี้มันจะไม่ได้เขียวซะทีเดียว อันนี้คือมิ้นท์ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
แล้วถ้าแบบปกติล่ะอุ้ยรู้สึกกองนี้จะมี
ปกติมันจะไม่มีมันจะต้องมาดูโต๊ะริมสุดท้ายนู่น
อ๋องั้นเดี๋ยวไฟไปถ่ายมาเทียบให้โอ้ยแต่ใหญ่มากนะคะเนี่ย
40 เซน
สี ใหญ่กว่ามืออีก อันนี้พ่อจะเครื่องปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับกับขุยปนกันสองอย่าง ขุยนิดหน่อย
คุยนิดหน่อย แล้วเวลาเราทำแบบนี้นะคะพ่อจำเป็นไหมต้องใส่ถุง
ไม่จำเป็นนะ ก็นี่ใช้หล่อน้ำเป็นเร็วดีด้วย ไม่ต้องอบ
รอน้ำตั้งทิ้งไว้ขนาด4 นิ้วนะคะแล้วใช้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนคะพ่อรากถึงแดงออกมา
20 วัน
20 วันเองเหรอคะเร็วมากเลยนะเนี่ย อุ้ยต้นนี้สวยนะคะเนี่ย ถ้าติดด่างแบบนี้เท่าไหร่นะคะพ่อ
ถ้าติดด่างก็เพิ่มไปอีกใบละ1,000
ก็ประมาณ2,500
ใช่
พอรากเดินเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็น 8 นิ้วใช่ไหมคะ
8 นิ้ว นู่นแบบข้างหลังรอเปลี่ยน
อ๋ออันนี้คือจะเป็นตัวเขียวเอ๊ะนี่เป็นโกสเหมือนกันแต่ว่า เรายังไม่เห็นใบอ่อน
แล้วตั้งทิ้งไว้อย่างนี้เราก็รดน้ำยังไงคะพ่อ
เนี่ยไม่ต้องรดแล้วน้ำมันแช่อยู่
ใช่ให้สังเกตดูว่าถ้าเกิดว่ามันแห้งก็ค่อยลดไปใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้ง
ใช่ แต่หน้านี้ไม่ต้องกลัวแห้งมันจะล้นถาด ตาปลูกก็กดๆมันนิดๆให้มันแน่นๆต้นได้ไม่โยกต้นโยกมันจะเป็นช้า
ต้องใส่พวก B1 B12 อะไรไหมพ่อ
ใช้ก็ได้แต่นี่ไม่ได้ใช้ ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไม้มันล่ามันก็มันมีมันอยู่แล้วเนี่ยเยอะแยะ
อืม แข็งแรงแน่นอน
เคล็ดลับการเลี้ยงดูของคุณพ่อสุชาวนะคะ ก็บอกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ แต่ขอแทรกนิดนึงก็คือในเรื่องของแสงแดดนะคะ ส่วนของเราเนี่ยใช้สแลน 70% 1 ชั้นนะคะ แล้วก็ใช้การรดน้ำแบบสปริงเกิลน้ำนะ เรารดน้ำวันเว้นวันนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจโกสมิ้นนะคะ อยากจะเข้ามาเที่ยวชมสวนอิงฟ้าอิงจันทร์เนี่ย สามารถเข้ามาได้นะคะ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เราเปิด 3 วันนะคะ ที่สุขสวัสดิ์ 26 แยก 9 นะคะสำหรับหน้าร้านนะคะ เราอยู่ที่จตุจักรประตูทางเข้าที่ 1 นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ